สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้ เราจะมา เสียบยอดฝรั่งนะครับนะเอาฝรั่งไส้แดงมาเสียบ ยอดกับฝรั่งกิมจูนะครับนะอันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับนะต้นตอนะครับ ฝรั่งกิมจูก็กินอร่อยนะครับนะหวานกรอบนะครับนะเม็ดมีนิดเดียวแต่วันนี้จะเอา ฝรั่งไส้แดงนะครับ มาเสียบไว้บน กิ่งของฝรั่งกิมจูสักสี่กิ่งนะครับนะ อันนี้ที่เสียบติดแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูที่ติดแล้วนะครับผมอันนี้ที่ติดแล้วนะครับเห็นไหมครับอ่าอันนี้ติดแล้วนะครับนี่เสียบติดแล้วครับผมอ่านะครับ อ่านี่ก็ติดแล้วนะครับผม อ่านี่ครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่านี่จะเสียบอีกต้นหนึ่งนะครับนะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับอุปกรณ์ก็มีอ่านี่เป็นยอด อ่าพันไส้แดงนะครับนะฝรั่งไส้แดงนะครับนะอันนี้ตัดมาแล้วนะครับสี่ยอดนะครับ แล้วก็มีกรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับผม อ่าเทปนะครับพันกิ่งไม้ อ่าใบมีดนะครับใบมีดโกนคมๆนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยครับผม อ่ายอดนี้นะครับผม อันนี้เมื่อกี้เอาตัดไปแล้วนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเรามา ปาดส่วนที่ช้ำๆออกนะครับ อ่า เอาปาดบากเข้าไปเลยนะครับ ทำแบบเสียบริมนะครับผม ดูยอดพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับนะ ก็ได้นะครับ มาปาดยอดพันธุ์นะครับ ปาดเป็นริมนะครับนะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ มาดูเชือกฟางครับผม มัดแน่นๆนะครับ เพื่อเยื่อเจริญพันธุ์เขาติดกันนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งกิ่ง อ่ากิ่งต่อไป ทำสี่กิ่งนะครับนะเผื่อ กิ่งไหนไม่ติดบ้างนะครับ <laughs> ธรรมดานะครับติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ นี่ครับ อันนั้นนั่นนะครับ เดี๋ยวกิ่งที่เหลือก็ทำแบบเดียวกันนะครับแต่เสร็จแล้วเราก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับนะ คลุมไว้นะครับกันคายน้ำนะครับ ถ้าเราใช้ ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกคลุมก็ไม่ต้องพันเทปแล้วนะครับนะ เพราะว่าถุงพลาสติกมันกันน้ำ ไว้แล้วนะครับ ก็เสร็จครับผม สังเกตดูนะครับ ถ้าสิบกว่าวัน ใบก็ยังเขียวอยู่นะครับนะ ก็แสดงว่าติดนะครับนะ ถ้าติดแล้วก็จะแตกครับผม ส่วนกิ่งอื่นก็ทำแบบเดียวกันนะครับผม โอเคครับ การ เสียบกิ่งฝรั่งก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ